เป็นเน็ตละ
จัดไป ติดแดงอย่างรัวไอ้เหี้ย ไปเจอแฮกไอ้สัตว์เอ้ยเศร้าจัด ตอนที่เล่นกับไอ้เหี้ยแบงค์ตอนนั้นเราก็เจอแฮกใช่ไหม
แบงค์ยังไม่ชัดนะ
เออ กูยังไม่รู้สึกว่ามันแฮกเท่าไหร่ มันยังไม่
แต่ไอ้เหี้ยก้มอะชัดสัตว์
<laughs> ไอตัวเมื่อวานใช่ไหม
เออ
อันนั้นน่ะไอ้เหี้ยเหี้ยจริง อย่าดู ด่านนี้ต้อง เอ็ม พี เซเว่น
ปืนดีปืนเดิม
<laughs> ไอ้เหี้ย
นี่ไงซื้อวอร์ฮาม
อะไรวะวอร์ฮาม
ไอเกมที่ไหนอ่ะ
อ๋อ เออ กูก็ชวนไอ้เจดเล่นเหมือนกัน แต่กูไม่รู้ว่ามันมีอะไรมั่ง ไม่รู้จะสนุกไหม
เอ้ยกูลองไปกูอะไม่ดูตัวอย่างเลยนะแต่กูลองไปเห็น ไอ้คำเขาอะไรหรอวะคนที่เขารีวิวว่าไอ้ด้านล่างคอมเมนต์อ่ะของเกมอ่ะ
อ่าฮะ
บอกเยอะสัตว์
เจ็ดโด
แบบเกมนี้แบบเฮียสุดยอดไปเลย
เดี๋ยวเราต้องไปดูของ ลุงแล้ว ค่อยมาดู คิดอีกรอบหนึ่ง เพราะแม่งราคาแพง ไม่ใช่อะไรหรอก ไอ้เหี้ยไม่มีตังค์
สามร้อยเลยอ่ะ
อืม ช่วงนี้ยิ่งจนๆอยู่ อุณหภูมิตอนนี้นะ ฟิลไลท์นะฮะ สามสิบสี่องศานะฮะ ไอสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์สี่ทุ่มสามสิบสี่
ยังไม่ถึงไอ้เหี้ยสองทุ่มอยู่
ลืมลืมลืม
ไอ้เหี้ยสามสิบสี่จริงเนี่ย มันขึ้นบอกกูอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยในโทรศัพท์ ไอ้เหี้ยร้อนชิบหาย
ของกูฟิลไลท์ยี่สิบหก
กูเจ้า ไอ้เหี้ยสามสิบสี่มึงบ้าไปแล้ว เป็นอะไรกันครับเนี่ยฮะ ที่นี่เนี่ย
กับ อากาศห้าสิบสี่ห้าสิบเก้าขึ้นแดง
ไอ้เหี้ย สามสิบสี่องศา ไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะ ไอ้เหี้ยสามสิบสี่องศาเลยนะ
ตอนกลางคืนด้วยนะ
เออ ตอนกลางคืนสามสิบสี่องศา ไอ้สัตว์ไม่ใช่เรื่อง ไอ้เหี้ย โคตรแย่ ไอ้เหี้ย แค่ปกติก็ร้อนอยู่แล้วไอ้เหี้ย ยี่สิบห้ายังพอไม่ร้อน นี่แม่งเล่นไปสามสิบอัพไอ้สัตว์
มีแอร์ยังพอไหวกูพัดลมล้วนๆพัดลมที่หันทางตัวกูไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
หันปุ๊บมันจะพายุเข้าทันที
<laughs> อ๋อ โอเค กูเข้าใจแล้ว
นะมึงได้ยินเสียงพายุไหม
ได้ยินแต่มันไม่ได้ดังมาก
กูต้องเอาทิชชู่อะมาครอบลำโพงอะ
ไอ้เหี้ยลงทุนจัด
เอ้ยครอบครอบเขาเรียกอะไรวะไมโครโฟนของหูฟังโทรศัพท์อะ
ไอ้เหี้ยเจ๊เริ่มซะแล้ว กูยังเล่นดราก้อนราชาอยู่เลย โอ้โห สีเหลืองทีมมัน <laughs> หน้าคุ้นๆนะเราอ่ะ
อ๋อเทพ
เอาเหี้ยเอเหรอ ไปด้วย ยิงอะไร อ๋อ ระเบิดลวง
อันนั้นมันระเบิดลวงเพื่ออะไรก็อยากจะถาม
ทั้งๆที่เราบุกมาทางนี้ เฮ้ย ซี ที มิด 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 เสียงมิด
ไอ้เหี้ยศพเด้งเมื่อกี้
สวยน้องอ๋อง
เอ เอฟ เค อยู่ฐานเอ้ยเหี้ยปืนสีแดง
แรงฤทธิ์
สดใส
อ้าวไอ้แบบสีแดงมันต้องแรงฤทธิ์ไม่ใช่เหรอเออมองมองอะไรวะ
โชว์ปืนสีแดงแรงฤทธิ์เอ้ยไม่ใช่จะโยน
โอเค เอ้ย กดผิด
จะโชว์
เหี้ยกดผิดไม่ต่างกันเลย What happened
จะกด
อะไร ถามใคร What happened ซี ที น่าจะมีนะ โอ้โห หลบไม่ทัน <laughs> ไอ้เหี้ยหลบไม่ทันไม่พอยิงไม่ทันด้วย คือ ไอ้เหี้ยกดไปแล้วกดไม่โดนไอ้เหี้ยอุ้ย เอ เค สวยว่ะ ชื่อจีน จีนนี่มันสุดยอดจริงๆกับสตรีม
ประเทศลูกรัก
ไอ้เหี้ยโอ้โห สวยสัสเหี้ยสติกเกอร์ก็น่าจะแพงนะเนี่ย อืม โยนจะไปบีดไอสัตว์ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยดีว่ะทีมเราเล่นดีแล้วทีมมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะเราก็หลุดไปตัวหนึ่งด้วย รู้สึกอยากบุกบีบ้างว่ะ
เออแต่อ๋อทีมหันบีหมดละ
จะไปกันไหมวะแต่ว่า เฮ้ยไปว่ะ ไปก็เฮียแล้ว <laughs> เราไปสองคนแล้วกันเนาะ
แต่ระเบิดอยู่ที่เราไง
ใช่ไหมอย่าได้แคร์เพราะฉะนั้น เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำเหี้ยอะไรกูเนี่ย หมดแล้วเหลือตัวเดียวแล้วอยู่อีกที่หนึ่ง เหี้ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย ไอ้เหี้ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย
เพื่อนก็ดี อีกทีมก็หาย
แหม เอ้ยกดผิด ถ้ามีไอ้เจดนี้เราจะแย่เพราะเราจะไม่จะไม่เจอทีมสามคนนี้ที่เล่นดี
เขารู้ไอ้เฮียตีนี้มันมาสามคน สุ่มสองคนใครก็ไม่รู้มา
<laughs> ไอ้เหี้ย
เนี่ยมีการ ปาสูตรด้วยอะไม่เห็นสูตรเลยไอ้เฮียมึงปาที่อะไรเมื่อกี้
โอ้ยเลือดกูเหลือสิบสี่แล้ว กูแค่จะวิ่งมาเก็บปืนฟรีๆไอ้สัตว์นี้ เฮ้ยอยู่มิดมิดมิด สวย เหี้ยไม่ต้องทำอะไร สบายเอ้ยไอ้เหี้ย
เออ
นี่กูไอ้สัส ไอ้วัวกุยอุตส่าห์ได้บีก็สิบฟรีๆมา เอ่อไอ้ระยำ ยิดเก้ทีมกูพิมพ์งงงงใส่เลยวะ เออเตะมันเลยเตะมันเลย
มึงควยแล้วเอาระเบิดไป
<laughs> ไอ้เหี้ยอยากได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกดกดกดดาโกลาจาแป๊บ <laughs> ใครควันวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยดังดีๆนึกว่ามีคนเล็งอยู่ น่าจะหันไปเช็คก่อนป้าจัดจัด ไอ้เหี้ยอ่องยิงหัวโดนเฉย What the fuck เออมึง
โอ้โหศพเด้ง
มึงควรตายเพื่อน มันก็ยิงกว่าจะ
มึงใช้สไนด์ด้วยนะ
เออ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาวะ ตรงนี้ดิ ให้มันชนะบ้าง ตื่นเต้นหน่อย เฮ้ย โอเค แล้วก็เราจะออกแป๊บ เสร็จ quest ออกเกม คอยดูปืนนี้อ๋อง
เจ็ดดู
ไอ้เหี้ยกูไปคนเดียวเลย
อืมกูจะมาเล็งสไนด์กลาง
อ้าว <laughs>
มันมี เอ ดับเบิลยู พี อ่ะ
ยิงอะไรกัน โอเค กูเข้าใจแล้ว อ๋องกูหยิบปืนกลับมาให้แล้ว อยู่ไหนวะ กูอยู่ตะไกลเลยสัตว์ น้องอ๋องสไนฉันดรอปให้แล้ว
นี่สินะถึงเวลาเฉิดฉาย
เอ้า กูเชื่อมัน
ไอ้เย็ดโด
อ้า มึงเอาอีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ขึ้นวินแล้วแท้ๆไอ้สัตว์ ที่มันออกรัวๆแล้วอ่ะ เอา <laughs> เดี๋ยว ใจเย็น มึง เอาแล้วกู แล้วกูเล่นกับใครอ่ะทีนี้ แม่งออกไปแล้ว
ทำไมอ๋อมันถ่ายฝั่งทำไมถึงเตะ
ชนะ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ อะไรเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ สิบนาทีถึงบอกว่าเนี่ย นี่เฉยแล้วทำไมดรอปมึงที่ฆ่าเพื่อนวะ
เราต้องพูดอย่างนี้
คุยแท้
กูเสียจุย
ส้นตีนจริงๆ